สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2025 ทุกท่านนะครับ และก็สวัสดี FC ช่อง modsunk channel ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอล U17 ชิงแชมป์ยุโรปรอบคัดเลือก สโลวีเนียชนะลิเตนสไตน์ 5-0 และโปรตุเกสเสมอเวลส์ 1-1 ผลฟุตบอล U-21 ชิงแชมป์ยุโรป ยิบรอลตาร์แพ้สกอตแลนด์ 0-2 ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ เมนฟิลด์กับปีเตอร์โบโลคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ สตีฟเนตกับโบตันก็เลื่อนการแข่งขัน AFC วิมเบิลดันกับสต็อกพอร์ตเลื่อนการแข่งขัน ลิงคอล์นซิตี้ชนะดอนคาสเตอร์โลเวอร์ 2-1 คู่ระหว่างบาร์นลีย์กับนอร์ทแฮมป์ตันเลื่อนการแข่งขัน วีแกนกับเรดดิ้งก็เลื่อนการแข่งขัน ลูตันทาวน์เสมอรอตเธอร์แฮมยูไนเต็ด 0-0 พอร์ตเวลเสมอวีคอม 0-0 เลตันโอเรียนชนะเอ็กเชสเตอร์ซิตี้ 2-1 และเบอร์ตันชนะแบล็กพูล 1-0 ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษ พีวูดทาวน์เสมอซิวิดอนทาวน์ 1-1 นอร์ทเคาน์ตี้เสมอฮาโลเกตทาวน์ 1-1 ชูบิลลี่ชนะนิวพอร์ตคันที่ 1-0 มีตันคินดอนชนะซัลฟอร์ดซิตี้ 2-0 กิมบี้ทาวน์แพ้เชสเตอร์ฟิลด์ 0-1 เอ็กคิงตันชนะบิสโตโลเวอร์ 3-1 แคมบริดจ์ยูไนเต็ดเสมอบาร์เน็ต 0-0 ทรานสเมียร์โลเวอร์ชนะเชอร์เนม 3-2 โฮแฮมเสมอคูเล็กซานดา 0-0 วอร์ซอแพ้โคเชสเตอร์ 0-2 บอมลี่ชนะแบโร่ 2-1 และจิลลิงแฮมเสมอคอรี่ทาวน์ 2-2 ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป คาซัคสถานเสมอเบลเยียม 1-1 ลิเตนสไตน์แพ้เวลส์ 0-1 จอร์เจียแพ้สเปน 0-4 ไซปรัสแพ้ออสเตรีย 0-2 ตุรกีชนะบัลแกเรีย 2-0 สวิตเซอร์แลนด์ชนะสวีเดน 4-1 และสโลวีเนียแพ้โคโซโว 0-2 เดนมาร์กเสมอเบลารุส 2-2 กรีซชนะสกอตแลนด์ 3-2 และบอสเนียชนะโรมาเนีย 3-1 มาปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน คาสเตลอนชนะเรียลโซซิดัดบี 5-4 อาบาเซนเต้ชนะ AFC อันดอร่า 1-0 และราซิ่งซานันเดเสมอกานาดา 2-2 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ